ค่าใช้จ่ายในการรักษามะเร็งเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะครับ ตัวเลขเนี่ยสูงทีเดียวเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเราไม่คิดถึงค่าใช้จ่ายที่แพงๆได้แก่ยามุ่งเป้ายาภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ย การรักษามะเร็งครั้งแรก น่าจะต้องใช้เงินเนี่ยประมาณอย่างน้อยนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท นี่คือตัวเลขคร่าวๆสำหรับผู้ที่จะต้องควักกระเป๋าเงินเองนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ อันที่1ก็คือเรื่องของการรักษามะเร็งนี่แหละนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเจาะรายละเอียดให้ฟังว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ข้อ1เนี่ยจะเป็นค่าใช้จ่ายหลักที่ โดยรวมแล้วเนี่ยจะเสียเยอะที่สุดนะครับ อันที่2ก็จะรองลงมานะครับ ได้แก่ค่าเดินทาง ค่าที่พัก กรณีที่ต้องรักษาข้ามจังหวัด เช่น อยู่ต่างจังหวัดอยากจะมารักษาที่โรงพยาบาลจุฬา ญาติก็ต้องมีที่พักนะครับ เสียค่าโรงแรม เสียค่าห้องเช่าเป็นต้นนะครับ การเดินทางเข้ามาแต่ละครั้งไม่ว่าท่านจะขับรถเอง หรือใช้บริการรถสาธารณะเนี่ยก็มีค่าใช้จ่าย ควรจะต้องคิดไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าการรักษาพยาบาลเนี่ย ไม่ได้มากันครั้งสองครั้ง จะต้องมีการติดตามการรักษาไปตลอดชีวิตนะครับ อันที่3ค่าเสียโอกาสในการทำงาน คนไข้มะเร็งเนี่ยช่วงรักษาเนี่ยใช้เวลารักษาอย่างน้อยๆเนี่ย2 ถึง 6 เดือนนะครับ นั่นแปลว่าอาจจะต้องมีช่วงเวลาที่จำเป็นที่จะต้องลางาน นะครับ ซึ่งจะต้องเตรียมตัว บอกกับเจ้านายไว้ด้วยนะครับว่า อาจจะมีบางช่วงที่ไปทำงานไม่ได้นะครับ นั่นก็แปลว่าบางบริษัทเนี่ยเขาก็ไม่จ่ายเงินเดือนครับ คุณลาไปทำงาน ลามารักษามะเร็งเนี่ยนานเกินไปเขาก็ ลดเงินเดือน ที่แย่ที่สุดก็คือบางบริษัทก็ให้ออกเลยนะครับ ถือว่าทำงานไม่มีประสิทธิภาพ อย่างเงี้ยก็ทำให้มีความเสียหาย แล้วก็ก่อให้เกิดภาระทางการเงินสำหรับ ผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ญาติยิ่งถ้าสมมุติว่าคนที่ป่วยเนี่ยเป็นกำลังหลักในการหาเลี้ยงชีพ หาเลี้ยงครอบครัวเนี่ยก็ยิ่งทำให้ครอบครัวลำบากมากขึ้นไปด้วยนะครับ ประเด็นที่4ก็คือเรื่องค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ ค่าจ้างคนดูแล บางทีเนี่ยเราอยู่กัน 2-3 คนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ป่วยเนี่ยนะฮะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องหาคนเฝ้า ก็ต้องมีค่าจ้าง นะครับ ค่าจ้างอาจจะเป็นรายวันนะครับ เป็นรายกะ เป็นรายเวร นะครับ หรือเป็นรายเดือนก็ขึ้นอยู่กับว่าการพักฟื้นของผู้ป่วยมะเร็งนั้นอาจจะต้องใช้ระยะเวลายาวนานเท่าไหร่ นะครับ ยิ่งนานก็แปลว่าค่าใช้จ่ายพวกนี้ก็จะต้องยิ่งสูงขึ้น การรักษามะเร็งบางอย่างก็มีค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ เช่นอาจจะต้องมีออกซิเจนที่บ้าน อาจจะต้องมีเครื่องดูดเสมหะ นะครับ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนถุงหน้าท้องในกรณีที่คนไข้ผ่าตัดแล้วไม่มีรูทวารอีกต่อไป อย่างเงี้ยพวกนี้ก็เป็นค่าใช้จ่าย อันดับ 5 นี่เป็นความเสียหายทางด้านจิตใจ ทั้งตนเองและก็ครอบครัว ก็มีภาวะซึมเศร้าคนนี้เป็นปรากฏว่า ญาติใกล้ชิดเกิดภาวะซึมเศร้าก็ต้องไปรักษาตัวเองอีกต้องเสียค่ายาค่าพบหมอจิตเวชอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ยังไม่นับค่าความกระวนกระวายใจที่จะทำให้การทำงานเนี่ยประสิทธิภาพลดลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายก็มีทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม คราวนี้เรามาเจาะกันเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่การวินิจฉัยนะครับ เป็นเบื้องต้นเลย ได้แก่ค่าตรวจเลือดนะครับ ครั้งหนึ่งก็หมอคิดว่าคงไม่ต่ำกว่า500นะครับ ค่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ก็มีตั้งแต่ 3,000 จนถึง 10,000 นะครับ MRI นะครับก็มีตั้งแต่ 4,000 ถึง 5,000 จนกระทั่งถึง 15,000 ต่อครั้งนะครับ PET scan ก็มีราคาตั้งแต่ 20,000 ถึง 80,000 บาท นะครับ แล้วแต่โรงพยาบาลนะครับ ค่าตัดชิ้นเนื้อพิสูจน์ชิ้นเนื้อนะครับ ค่าแรงหมอผ่าตัด ค่าเข็ม ที่จะใช้ในการตัดชิ้นเนื้อกรณีที่ต้องใช้เข็มพิเศษ นะครับ ค่าอ่านผลชิ้นเนื้อ ค่าย้อมชิ้นเนื้อพิเศษกรณีที่จะต้องตรวจเพิ่มเติมนะครับ การตรวจทางพันธุกรรมของมะเร็ง พวกนี้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ตัวเลขเนี่ยหมอบอกได้เลยว่าไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทแน่ๆในเบื้องต้น นะครับ แล้วก็เมื่อรักษามะเร็งไปก็จะต้องมีการตรวจติดตามผลเป็นระยะระยะอาจจะเป็นช่วงแรกๆอาจจะทุกเดือน ถัดไปก็เป็นทุก 3 เดือน พอพ้น 3 ปี ถ้าไม่มีการแพร่กระจายนะครับ ก็อาจจะกลายเป็นทุก 6 เดือน แต่ละครั้งที่มาหาหมอก็ต้องมีการเจาะเลือดเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ยังไม่นับค่าแพทย์นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องคำนึงถึง แล้วก็ยังไม่นับด้วยนะครับว่าทุกครั้งที่มาโรงพยาบาลคุณจะต้องเสียค่าเดินทางที่ตะกี้หมอกล่าวไปแล้ว ถัดมาเป็นเรื่องของการฉายรังสี นะครับ ฉายรังสีก็มีขั้นตอนของมันนะครับ ตั้งแต่เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์จำลองการรักษานะครับ ค่าคำนวณ การรักษาตามแผนการรักษาด้วยรังสีนะครับ แล้วก็ค่าฉายรังสีต่อครั้งหรือต่อคอร์สนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ค่าฉายรังสีเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยต่อคอร์สเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับ ในโรงพยาบาลรัฐบาลก็ประมาณ 200,000 บาท ต่อคอร์ส ถ้า เป็นในโรงพยาบาลเอกชนก็จะ แปรผันนะครับ ตั้งแต่ 300,000 จนถึง 800,000 ต่อคอร์สนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยฉายรังสีเนี่ย ในเบื้องต้นนะมักจะฉายแค่คอร์สเดียวเท่านั้น เราจะฉายคอร์สที่ 2 ก็ต่อเมื่อมีการกำเริบ นะครับ เพราะฉะนั้นการรักษาครั้งแรกจึงสำคัญที่สุด ถ้าท่านได้อยู่ในศูนย์มะเร็งที่มีความพร้อมทางด้านการฉายรังสี มีเครื่องมือที่ทันสมัย เช่นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการรักษาเนี่ยดีขึ้นตามไปด้วย อันนี้ท่านก็ต้องตัดสินใจว่าท่านจะรักษาที่ไหนนะครับ ทุกอย่างก็จะต้องมี ประโยชน์นะครับ แล้วก็มีข้อด้อยนะครับ มีสิ่งที่จะต้องแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ต้องประเมินว่าความสามารถของเราในการเดินทางไปรักษาที่ศูนย์รังสีรักษานั้นเนี่ย จะสามารถไปได้ จนตลอดรอดฝั่งไหม มะเร็งบางชนิดเนี่ยก็จะต้องผ่าตัด นะครับก็จะมีค่าผ่าตัดนะครับถ้าในโรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์ค่าใช้จ่ายก็ตั้งแต่ผ่าตัดเล็ก 5,000 ผ่าตัดใหญ่ขึ้นไปก็ได้ถึง 50,000 นะครับถ้าไปอยู่ในคลินิกพิเศษ ก็คงจะขึ้นไปถึงแสนถึง 200,000 ถ้าเป็นเอกชนก็อาจจะมากกว่านั้น นะครับค่าหมอผ่าตัดก็ ถ้าอยู่ในเวลาก็ไม่เสียนะครับ แต่บางที่คิวในเวลาก็นานนาน ก็แล้วแต่ว่าอยู่ในแผนกไหนโรงพยาบาลมีความพร้อมแค่ไหน ค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์บางอย่างถึงแม้ท่านจะเป็นข้าราชการก็เบิกไม่ได้ ท่านเป็นบัตรทองเป็นประกันสังคมอุปกรณ์การแพทย์บางอย่างต้องจ่ายเงินเองผมขอยกตัวอย่างนะครับเช่นสเตนที่เอาไว้ถ่าง หลอดลมหลอดอาหารอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆก็ 5,000 ถึง 20,000 ละนะครับซึ่งเบิกไม่ได้นะครับ มีค่าห้องผ่าตัดกรณีที่ สูงอายุนอนต้องอาจจะต้องใช้ ICU ก็จะมีค่า ICU นะครับซึ่งแพงนะครับเขาคิดเป็นวัน นะครับยังไม่รวมค่ายานะครับถัดมาก็เป็นค่าห้องกรณีที่นอนโรงพยาบาลนานแล้วก็ยิ่งนอนโรงพยาบาลนานท่านก็ต้องมานั่งเฝ้าญาติท่าน นะครับก็ต้องเสียโอกาสในการทำงานบางทีก็ต้องจ้างคนอื่น ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นครับ ถัดไปเป็นเรื่องของยารักษามะเร็ง ยารักษามะเร็งปัจจุบันเนี้ย ก็มีหลาย แบบนะครับดั้งเดิมก็คือเคมีบำบัดซึ่งส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายปัจจุบันเนี่ยค่าใช้จ่ายของยาเคมีเนี่ย ก็มักจะอยู่ตั้งแต่หลักร้อยก็มีนะครับต่อรอบหนึ่ง แพงขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็นหลักหมื่นนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่เกิน 50,000 ต่อคอร์สนะครับคอร์สหนึ่งนี่คือ อาจจะทุก3สัปดาห์หรือทุก4สัปดาห์ ยาเคมีในบางโรคก็ให้ทุก2สัปดาห์นะครับท่านคุยกับหมออายุรศาสตร์เคมีบำบัดที่ดูแลท่าน อันที่แพงคือยามุ่งเป้าและยาภูมิคุ้มกันบำบัด ซึ่งปกติเนี่ยมักจะใช้ในมะเร็งระยะแพร่กระจาย และเวลาให้เนี่ยจะให้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะดื้อยา หมอตีเป็นเลขกลมๆอย่างนี้นะครับสำหรับยามุ่งเป้ากับยาภูมิคุ้มกันบำบัดก็คือว่าค่าใช้จ่ายอยู่ระหว่าง 50,000 ถึง 200,000 บาทต่อเดือน ให้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งดื้อยาพอดื้อยาก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ยาตัวอื่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเอาตัวเลขกลมๆแล้วก็คูณ12เข้าไปปีหนึ่งก็จะประมาณ 2.4 ล้านนะครับ2ปีก็ เกือบ5ล้านนะครับ แล้วก็ยากลุ่มนี้ ในข้าราชการก็จะมีเกณฑ์ของกรมบัญชีกลาง ว่าอะไรที่เบิกได้ โรคอะไรที่เบิกไม่ได้ ถ้าเป็นคนไข้บัตรทองปัจจุบันส่วนใหญ่นะครับไม่สามารถใช้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดและยามุ่งเป้าได้ เช่นเดียวกันกับคนไข้ประกันสังคม จะมียาบางตัวซึ่งเป็นยามุ่งเป้าแบบ จะเรียกว่าโบราณนิดนึงซึ่งเบิกได้นะครับ แต่ก็มีแค่ตัว2ตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ เป็นโรคมะเร็งที่จะต้องใช้ยามุ่งเป้าหมอยกตัวอย่างเช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ นะครับ อย่างเนี้ย เตรียมเงินไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าเวลาที่เป็นมะเร็งแพร่กระจายแล้วเนี่ย การรักษาคือไปเรื่อยๆเลยนะครับตราบเท่าที่คนไข้ยังแข็งแรงเดินได้ ผลข้างเคียงไม่มาก นะครับแล้วก็ ยังคิดว่ามีความสามารถในการจ่ายค่ายาได้เนี่ย ท่านไปได้เรื่อยๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นตะกี้หมอบอกไปแล้วเฉพาะค่ายาอย่างเดียวเนี่ย มากที่สุดสำหรับโรงพยาบาลรัฐบาลก็อยู่ประมาณปีละ2,400,000 บาท ยังไม่นับรวมว่าในระหว่างทางที่ตะกี้หมอคุยในหัวข้อแรกนะครับว่ามันต้องมีการตรวจติดตามผลเป็นระยะระยะต้องมีการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์มีการเจาะเลือด นะครับเพราะฉะนั้น ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับรักษามะเร็งไม่ถูกนะครับแล้วก็อย่าคิดว่าท่านมีบัตรทองมีประกันสังคมแล้ว ท่านจะสามารถเอาตัวรอดได้จากมะเร็งได้นะครับเพราะว่า ยาที่ดีๆบางอย่างมันเบิกไม่ได้นะครับค่าอุปกรณ์การแพทย์นะครับค่าฉายรังสีค่าเอ็กซเรย์บางอย่างก็มีส่วนเกินสิทธิ์ที่จะต้องจ่ายเพิ่มเติม คราวนี้มายกตัวอย่างนะครับนี่เป็นค่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์จำลองการฉายรังสีเนี่ย ครั้งหนึ่งก็ 6,000 นะครับในโรงพยาบาลจุฬา มีค่าคำนวณก็ครั้งละ10,000นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือต่อคอร์สนะครับ10,000ค่าฉายรังสีต่อครั้งเนี่ยถ้าใช้เทคนิคปรับความเข้มก็ 4,000 ถึง 4,500 บาท คูณ 30 เข้าไปก็แสนกว่านะครับถ้าเราฉาย 7 อาทิตย์ 35 ครั้งก็รวมๆ 200,000 บาท นะครับอันนี้ก็เป็นค่าฉายรังสีคร่าวๆในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ถ้าเป็นในโรงพยาบาลเอกชนก็จะแพงขึ้น นะครับ ก็ประมาณสัก อย่างต่ำก็ 20% นะครับ สิ่งที่ ได้มาก็คือความสะดวกคือท่านอาจจะไม่ต้องมานั่งเบียดเสียด รอคิวนะครับ ในเวลาราชการท่านจะไปเวลาไหนก็ได้นะครับมีคน ช่วยเข็นให้นะครับจากประตูโรงพยาบาลทีเดียวไปถึงห้องฉายแสงอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ความสะดวก ถ้าท่านสามารถเบิกได้ผมหมายถึงเบิก ประกันสุขภาพนะครับการไปโรงพยาบาล เอกชนก็สร้างความสะดวกให้กับท่านแน่นอนนะครับเทียบกับโรงพยาบาลรัฐบาล อันนี้เป็นค่ายาเคมีบำบัดและยามุ่งเป้า ของมะเร็งเต้านมนะครับยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างก็จะเห็นว่ายาเคมีมันไม่แพง นะครับเต็มที่ก็อาจจะสักหมื่นสองหมื่นนะครับแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ใช้ยามุ่งเป้าในมะเร็งเต้านมก็คือ ยามุ่งเป้า HER2 นะครับกรณีที่ตรวจยีนแล้วพบว่าเป็น HER2 positive ก็จะมีค่ายานะครับอยู่ประมาณครั้งละ 15,000 ถึง 45,000 บาทต่อขวด ให้ไปปีหนึ่งนะครับทุก 3 อาทิตย์ท่านก็คูณ 17 เข้าไป ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการ รับยามุ่งเป้าในมะเร็งเต้านมนี่แค่เบื้องต้นนะครับยามุ่งเป้าที่ดีกว่า ทาซูซูแมบก็มีนะครับ ก็จะแพงขึ้นไปอีก อันนี้เป็นตัวอย่างยามุ่งเป้าในมะเร็งปอด นะครับ ก็จะเห็นว่ายามุ่งเป้าเนี่ยมีตั้งแต่ถูกๆซึ่งเนี่ยเบิกได้นะครับก็คือประมาณเดือนละ 20,000 อันนี้บัตรทองเขาก็ให้เบิกละนะครับอันนี้พอมาเป็นกลุ่มที่เป็น เขาเรียกว่า third generation นะครับ หรือว่าเป็นยามุ่งเป้าตัวอื่น ก็จะแพงฮะอยู่ประมาณเดือนละ 200,000 alectinib นี่ก็เดือนละ 250,000 นะครับ เอาง่ายๆคือยามุ่งเป้าในมะเร็งปอดเนี่ยผลการรักษามันดีมากและ กินกันทีนึงเนี่ยปี 2 ปีกว่าจะ มีการก้าวหน้าของโรคก็แปลว่าท่านต้องเตรียมเงินอย่างน้อยๆหมอคิดว่าต้อง2 ล้านถึง3 ล้านบาทต่อปี ยาภูมิคุ้มกันบำบัดก็เป็นยาตัวหนึ่งที่แพงนะครับนี่คือราคา สำหรับผู้ป่วยที่มีขนาดตัวมาตรฐานคือไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับน้ำหนักอาจจะสัก 50-55 กิโลกรัม ค่ายาเคมีก็อยู่ระหว่าง7ยามุ่งเป้าโทษทีครับ 72,000 จนถึง 110,000 บาท นะครับต่อรอบ นะครับจะให้กี่รอบก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายอันเนี้ยต้องเตรียมตัวแล้วก็อย่างที่หมอบอกยาภูมิคุ้มกันบำบัด เบิกไม่ได้นะครับ